แบรนด์รถยนต์ Isuzu ไม่ใช่ได้รับความนิยมแค่เมืองไทย ในต่างประเทศก็นิยมเช่นกันนะครับ นั่นคือออสเตรเลีย โดยเป็นแบรนด์ที่มีการส่งมอบปิกอัพ D-Max และ เอส ยู วี อย่าง MU-X รวมกันทะลุ สามแสนห้าหมื่น คัน นับตั้งแต่การบุกตลาดออสเตรเลียนั่นเอง แบ่งเป็น D-Max มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คัน และ MU-X มากกว่า หนึ่งแสน คัน ถือว่ายอดขายและความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงถึงความแข็งแกร่ง และการยอมรับที่พิสูจน์โดยลูกค้าชาวออสเตรเลีย โดยมีข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ สำหรับปิกอัพ D-Max ที่มีการขายภายใต้แบรนด์ Isuzu ในออสเตรเลีย ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันแปด หรือตามหลังการขายในไทยนานถึง หก ปี ทางด้าน Isuzu MU-X เปิดตัวครั้งแรกในออสเตรเลียปี สองพันสิบสาม จากประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันแปด ถึงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ กระบะ Isuzu D-Max ถูกจำหน่ายไปกว่า สองแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คัน และเป็นสถิติใหม่ในปีนี้ที่มีการส่งมอบทะลุ สองหมื่นห้าพัน คัน แบ่งเป็นรุ่นขับสอง ห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คัน และตัวขับสี่ จำนวน สองหมื่นสองร้อยสามสิบสาม คัน ทางด้าน Isuzu MU-X โลดแล่นในออสเตรเลียมากกว่า สิบ ปี กับจำนวน หนึ่งแสนสองพันแปดสิบ คัน กรรมการผู้จัดการ Isuzu ออสเตรเลียกล่าวว่า จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของเราในปี สองพันแปด จนกระทั่งกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่น่าเชื่อถือ และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในตลาด รถยนต์ สอง โมเดลมากกว่า สามแสนห้าหมื่น คัน บนท้องถนนในออสเตรเลียเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า ยานพาหนะของเราพัฒนามาไกลแค่ไหน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวออสเตรเลียหลายแสนคน ที่ต้องพึ่งพายานพาหนะของเราทุกวัน เรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำสำเร็จได้ในปีนี้ และเหลือเวลาอีก สอง เดือนภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้เรามีพลังมากขึ้นจากโอกาสต่างๆอีกด้วย กระบะ Isuzu D-Max ที่มีการขาย สิบ เดือนแรกในปีนี้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน คันนั้น ยังตามหลังเจ้าตลาด Ford Ranger รวมถึง Toyota Hilux ที่ส่งมอบได้มากกว่าอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน คัน ขณะเดียวกัน Isuzu MU-X ในปีนี้มียอดส่งมอบมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน ถือว่าเป็นอันดับสองของกลุ่ม รองจาก Ford Everest ส่งมอบได้มากกว่าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน คัน สำหรับ MU-X Mini Change ที่มีการเปิดตัวทำตลาดในไทยนั้น คาดว่าจะมีการแนะนำในออสเตรเลียช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร MaxForce ใหม่ ยังไม่มีข้อมูลถึงแผนการทำตลาดในแดนจิงโจ้นะครับ นับว่าเป็นความสำเร็จของ Isuzu อีกหนึ่งตลาด และยังมีทิศทางการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ